สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับวันนี้ ผมก็จะมาแนะนำนะครับการใช้สวิตช์อัตโนมัติ นะครับในการควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับผมก็ นำเสนอเป็นคลิปเรียวนะครับก็ ใช้เวลาจำกัดนะครับวันนี้ก็จะ พูดกันยาวๆเลยนะครับ สวิตช์อัตโนมัติที่เราใช้อยู่นะครับที่ผมใช้นะครับที่ผม มีประสบการณ์จากการใช้นะครับก็จะมี ประเภทที่ขนาด 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์กับ 15 แอมป์ นะครับอันใหญ่ๆนี่ก็จะ 15 แอมป์นะครับตัวนี้ นะครับ 15 แอมป์ก็จะสามารถต่อได้2ทางด้วยกัน นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้2อุปกรณ์ด้วยกันนะครับ ส่วนตัวเล็กนี้นะครับตัวเล็กนี้ก็ 10 แอมป์ขนาด 10 แอมป์นะครับก็เชื่อมต่อได้ทางเดียวนะครับ ในการเชื่อมต่อนั้นนะครับก็ ในนี้เขาจะระบุไว้ L กับ N นะครับ L กับ N ตัวนี้ L N นะครับ N ก็ นิวตันนะครับแล้วก็ L ก็ลายนะครับก็คือ N ก็คือสายที่ ไม่มีไฟ L ก็สายที่มีกระแสนะครับกระแสสลับนะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับ วันนี้ผมก็จะสาธิตการเชื่อมต่อนะครับ ในขั้นแรกนะครับเราก็ต้องหาขั้ว หา N กับ L ของไฟที่ใช้ในบ้านเรานะครับก็เป็นไฟกระแสสลับนะครับ ก็ ใช้สำหรับ วิธีหานะครับก็ใช้ไขควงวัดไฟนะครับไขควงวัดไฟธรรมดาเนี่ยนะครับ ในการ สาธิตนะครับในการทำก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของไฟฟ้านะครับ พื้นฐานไฟฟ้าพอสมควรนะครับ ก็ เด็กๆก็ไม่ควรทำนะครับก็แหย่เข้าไปในปลั๊กเลยนะครับปลั๊กไฟ นะครับ ถ้ามีแสงขึ้นนะครับมีแสงไฟขึ้นเวลาเราแตะนะครับนั่นก็คือสาย L นะครับของผมนี่มันจะขึ้นทั้งสองด้านนะครับ ขึ้นทั้งสองด้านนี่ก็แสดงว่า มีไฟทั้งสองเส้นนะครับเพราะว่าผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์นี่จะขึ้นทั้งสองเราก็วิธีสังเกตนะครับ ก็ดูนะครับถ้าขึ้นไฟขึ้น นะครับสีส้มๆนะครับถ้าขึ้นมากก็เป็น L นะครับขึ้นมาก เป็นสายลายนะครับ ขึ้นน้อยก็เป็น N นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เขียนไว้กันลืมก็ได้ครับ นะครับ L นะครับด้านนี้ก็ N นะครับเป็นนิวตันนะครับ แล้วก็ ก่อนจะเสียบไฟนะครับเราก็ต้องต่อตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับโดยใช้ไขควง แฉกก็ได้ครับไขควงแฉกไขควงเล็กๆไขควงแบนก็ได้แหย่เข้าไป นะครับตรงนี้จะมีฝาเปิดในนั้นที่ผมเปิดออกมาแล้วนะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะแหย่เข้าไปในนี้จะมีช่องสำหรับหมุน มีสกรูอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ เสียบสายเข้าไปนะครับเสียบสายแล้วก็ ดูให้ถูกว่าในเป็น N เป็น L นะครับก็แค่นั้นเองนะครับด้านนี้ก็เหมือนกัน เวลาต่อไปใช้นะครับต่อไปใช้ก็มี N มี L นะครับมี บอกนะครับอันนี้ที่ผมนำมาสาธิตก็ เป็นการต่อหลอดไฟนะให้ทราบว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อได้ถูกต้องนะครับ ของผมก็ หาสาย L กับสาย N เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบไฟเข้าไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีไฟเข้าตัวนี้นะครับไฟเข้าที่สวิตช์อัตโนมัติ นะครับเราก็จะต้องเชื่อมต่อนะครับเราก็จะต้องเชื่อมต่อจะมีไฟถ้าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อจะมีไฟ กระพริบนะครับไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับสีฟ้านี่ครับ ไฟสีฟ้าตัวนี้จะกระพริบนะครับกระพริบเร็วๆนะครับ ไฟกระพริบเป็นจังหวะนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าการ ใช้ สวิตช์อัตโนมัติตัวนี้นะครับมันจะใช้ ร่วมกับ แอปพลิเคชันนะครับ EVLink นะครับตัวนี้นะครับ เราจะต้อง โหลดนะครับ โหลดจาก ถ้าเป็น Android ก็ Google Play นะครับ ถ้าเป็น iOS ก็ ใน App Store นะครับก็สามารถโหลดมาในนี้ก็จะมีคู่มือบอกนะครับเราโหลดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือของ สวิตช์อัตโนมัตินะครับรุ่น 15 แอมป์นะครับก็จะมี2ทางนะสามารถ นะครับนี่สามารถควบคุมได้2ทางนี่ครับทางที่1ก็ ในนี้ครับจะเป็น เป็นรูปพัดลมนะครับ ตัวที่ 1 แล้วก็อันนี้ตัวที่ 2 อันนี้สามารถควบคุมปั๊มน้ำ2แรง ได้เลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมก็ใช้อยู่ นะครับ ก็จะมีบอกวิธีต่อนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ก็มีแล้วก็ภาษาจีนก็มีนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ การเชื่อมต่อครั้งที่แล้วผมก็ได้ แนะนำนะครับ แนะนำทุกท่านไปแล้วนะครับ ก็มีหลายท่านถามมาเหมือนกันนะครับ การเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ ก็เชื่อมต่อเหมือนกับเชื่อมกล้อง Wi-Fi ที่บ้านนั่นแหละครับ พอเราเสียบไฟเข้าไปแล้วเราก็เชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์กับตัวแอปพลิเคชัน eWeLink นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถควบคุมได้นะครับ ควบคุมผ่านโทรศัพท์ได้ถ้าเรา ไม่สั่งผ่านโทรศัพท์ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ สีดำๆเนี่ยนะครับ กดปิดกดเปิดตรงนี้ได้นะครับเนี่ยผมกดเห็นไหมครับ พอผมกดเปิดปั๊บก็ไฟก็สว่างนะครับ นะครับ ถ้ากดปิด นะครับสัญลักษณ์ก็จะขึ้นสีแดงๆนะครับ ตรงนี้ไฟ เตือนก็จะขึ้นสีแดง พอผมกดปิดนะครับปั๊บก็ดับนี่ครับ อันนี้คือใช้มือในการ ปิดเปิดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์นี้ไม่อยู่สูง นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับ ที่ทำให้ทุกท่าน ได้รับชม นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ มีประโยชน์นะครับผมอันนี้ผม นำมาใช้จริงที่บ้านแล้วนะครับ สามารถควบคุมปั๊มน้ำ นะครับ แล้วก็จะมีการในนี้นอกจากการ สั่งผ่านโทรศัพท์ ได้แล้วเรายังสามารถตั้งเวลาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ จะให้ทำแต่ละเอียดเป็นนาทีนะครับ ไม่ละเอียดเป็นวินาทีนะครับ จะละเอียดเป็นนาทีเท่านั้นนะครับเราก็ตั้งว่าเปิด แล้วให้ทำงานกี่นาทีปิดกี่นาทีนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ มาแนะนำให้ทุกท่านได้นำไปประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ อย่าง ในบ้านของเรานะครับ วันนี้ก็จะขอแนะนำ ท่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับและติดตามมาตลอดเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ